สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ TRD ขอบ 20 นะคะ สภาพสวยนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางดันลอปนะคะ 265 50 20 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ นี่ ยางปี 22 นะคะ นี่ ล้อแท้ TRD นะคะ ขอบ 20 นะคะ สวยๆนะคะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ นี่เส้นที่1นะคะ นี่เส้นที่2นะคะ นี่เส้นที่3นะคะ นี่เส้นที่4นะคะ ดอกยางหนามากๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ วงที่1นะคะ นี่วงที่2นะคะ นี่วงที่3นะคะ นี่วงที่4นะคะ ชุดนี้จะมีรอยนิดนึงนะคะ จะมีรอยเบียดมานิดนึงตรงนี้นะคะ นี่ เดิมๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 19,800 บาทนะคะ นี่ล้อแท้ TRD ขอบ 20 นะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ 5 กิโลนะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า จะมีล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยนะคะ ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ นี่เก๋งกระบะนะคะ 5 รู 6 รูนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นล้อเดิมล้อแต่งนะคะ เก๋งกระบะนะคะ นี่ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลย นี่ แอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ สอบถามรูปภาพสอบถามราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่ร้านก็มีให้บริการลูกค้านะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เก๋งกระบะนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ยางใหม่นะคะ ขอบ 18 นะคะ นี่มีให้เลือกหลายเบอร์เลยนะคะ235 245 255 นะคะ 265 นะคะ นี่ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เริ่มต้นเส้นละ 400 500 นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์เก๋งกระบะนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ